สนับสนุนโดยหนูดีกระดาษศูนย์ติดฟิล์มรถยนต์คุณภาพดี มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์กันร้อนได้จริง บริการดีงานเนี้ยบติดต่อได้เลยนะคะ The New BMW X3 M50 xDrive โฉมใหม่ล่าสุดปี 2025 ภายใต้รหัสตัวถัง G45 เปิดตัวที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard ที่ 4,499,000 บาท คาปิบาร่านะคะ ที่มาพร้อมกับสีใหม่ค่ะ สี Dune Grey ค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามเลยค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์สไตล์ Sport Activity Vehicle นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport Package Pro นะคะ กระจังด้านหน้า BMW Critical Iconic Glow นะคะ ที่มีไฟส่องสว่างค่ะทำให้ตัวรถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ M ค่ะ ติดที่กระจังทางด้านหน้า รับกับไฟหน้านะคะที่เป็นแบบ LED ค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ High Beam เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด 3.0 ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 398 แรงม้า ที่แรงบิด 580 นิวตันเมตร แล้วก็สามารถทำความเร็วนะคะจาก 0 ถึง 100 นะคะ เพียงแค่ 4.6 วินาทีค่ะ และสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะทำได้ดีถึง 12.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ล้อลอย M ขนาด 21 นิ้วนะคะ ลาย Star Spoke แบบสลับสีค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ทางด้านในล้อแล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงค่ะ ซึ่งตัวยางนะคะก็จะเป็นยางเรเดียลค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ที่ด้านแก้มทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ กระจกมองข้างดีไซน์ M นะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss รวมทั้ง trim การตกแต่งบริเวณขอบกระจกและราวหลังคานะคะ ด้วยวัสดุสีดำ Black High Gloss ทำให้ตัวรถนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ M50 นะคะ ที่บริเวณฝากระโปรงท้ายของตัวรถค่ะ Diffuser สีดำนะคะ รับกับปลายท่อคู่นะคะ ที่หุ้มด้วยวัสดุสีดำเงานะคะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตและก็ดุดันมากยิ่งขึ้น มีระบบ Contact Lake นะคะ ที่สามารถสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถนะคะ เราสามารถที่จะสั่งการเปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าได้ค่ะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 570 ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถพับเบาะที่นั่งตอนที่ 2 นะคะ เป็นแบบ 40 20 40 นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถได้สูงถึง 1,700 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ มีม่านบังสายตานะคะ บริเวณห้องเก็บสัมภาระทางตอนท้ายค่ะ ที่สามารถดึงมาปิดแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเก็บออกเพื่อวางของชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราก็สามารถที่จะกดบริเวณด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อที่จะนำม่านบังสายตาออกมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาเก็บนะคะ ไว้บริเวณทางด้านล่างนะคะ ของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถได้ค่ะ ระดับความสูงของฝากระโปรงท้ายรถนะคะ สามารถปรับได้ที่หน้าจอ Curve Display ค่ะ และเราสามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณด้านท้ายรถเพื่อสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าได้ค่ะ หรือว่าจะสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถนะคะ จากกุญแจรีโมทนะคะ จากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ และเมื่อเราเปิดนะคะ ประตูที่บริเวณห้องโดยสารทางตอนหลังขึ้นมานะคะจะเห็นได้ว่าก็จะมีม่านบังสายตาค่ะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วยค่ะ และเมื่อปุ้ยเข้ามานั่งบริเวณห้องโดยสารทางตอนหลังนะคะ จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางแล้วก็นั่งได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ระบบปรับอากาศนะคะ จะเป็นแบบอัตโนมัติแบบ 3 โซนค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type C นะคะ ทางด้านล่างของช่องแอร์ค่ะ และสำหรับตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังเมริโนค่ะ แล้วก็ดีไซน์นะคะจะเป็นสีดำนะคะ แบบ two-tone ตัดกับสีเทาค่ะ ซึ่งในรุ่น BMW X3 นะคะ M50 xDrive นะคะ ก็จะมีเบาะค่ะ เป็นรุ่นนี้สีเดียวค่ะ ซึ่งจะมีสีภายนอกนะคะ ด้วยกัน 5 สีค่ะสำหรับสีนี้นะคะ ภายนอกเป็นสี Dune Grey Metallic นะคะ ซึ่งเป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ Alpine White Solid ค่ะ แล้วก็สีดำนะคะ Black Sapphire Metallic สีเทา Brooklyn Grey Metallic และสีน้ำเงินนะคะ Tanzanite Blue Metallic ค่ะ และนี่ก็คือกุญแจนะคะของ The New BMW X3 M50 xDrive โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะคะ เมื่อเราอยู่ใกล้ๆกับตัวรถนะคะ เราสามารถที่จะสัมผัสค่ะบริเวณด้านข้างนะคะ ของบริเวณมือจับ ซึ่งมีการดีไซน์เป็นแบบพิเศษนะคะ เพื่อทำการล็อกรถค่ะ หรือเอื้อมมือเข้าไปนะคะ เพื่อสั่งการปลดล็อกรถขณะที่อยู่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดประตูรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ง่ายๆด้วยค่ะเบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์สปอร์ตปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีระบบจดจำตำแหน่งนะคะ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับนะคะ lumbar support ที่รองรับต้นเอวนะคะ หรือว่าสามารถที่จะโอบเข้านะคะ ของตัวเบาะแล้วก็คลายออกได้ค่ะ หรือว่าจะสามารถที่จะดึงนะคะ ปรับบริเวณที่รองน่องเป็นแบบ manual ได้ด้วยค่ะ และยังมีระบบระบายอากาศสำหรับเบาะที่นั่งทางคู่หน้าด้วยนะคะ เข็มขัดนิรภัยนะคะ Safety Belt ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ M ด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M รูปแบบใหม่ค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ทางด้านล่างของพวงมาลัยค่ะ แล้วก็จะมี Mark Center สีแดงนะคะ แล้วก็บริเวณด้านขอบด้านในนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยด้ายแดงดีไซน์ M ค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ค่ะ แล้วก็มี Paddle Shift รวมทั้งปุ่ม Boost ด้วยนะคะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถค่ะจะส่งข้อมูลการขับขี่ไปยังหน้ากระจกรถค่ะ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วก็มีระบบ Driving Assist นะคะ คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนพวงมาลัยนะคะ ขณะที่ผู้ขับขี่นะคะ ขับรถออกนอกเลนนะคะ ถ้าความเร็วเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวตัวรถจะทำการเตือนให้ค่ะ Blind Spot นะคะ ไฟเตือนทางด้านข้าง แล้วก็ระบบช่วยหยุดรถทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะ ระบบเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ แล้วก็บริเวณแผงประตูทั้ง 4 ค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุชนิดพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดนะคะ ปลดล็อกรถ แล้วก็ปิดล็อกรถนะคะ ดีไซน์ใหม่ ซึ่งสามารถที่จะเซตนะคะ บันทึกเบาะที่นั่งนะคะ ได้ถึง 2 ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ และสามารถสั่งการเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถนะคะ บริเวณแผงประตูทางฝั่งคนขับขี่ได้ด้วยค่ะ คอนโซลด้านบนแบบ Luxury ดีไซน์การตกแต่งภายในดีไซน์ M นะคะ ด้วยวัสดุอลูมิเนียมทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หน้าจอ Curved Display รูปแบบใหม่ค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System 9.0 นะคะ ที่รองรับเมนูภาษาไทย แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยค่ะ เราสามารถที่จะตรวจเช็คนะคะ สถานะของตัวรถนะผ่านหน้าจอ Curved Display ได้ค่ะ หรือว่าจะสามารถเปลี่ยนไฟนะคะ สีไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารได้สูงถึง 15 สีเลยทีเดียวค่ะ มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ บริเวณคอนโซลทางด้านหน้าค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type C นะคะ ทางด้านหน้าด้วยค่ะ เราสามารถที่จะวางโทรศัพท์นะคะ ไว้ที่แท่นชาร์จไฟแบบไร้สายนะ เพื่อทำการชาร์จไฟได้ค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วทั้ง 2 จุดด้วยค่ะ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ Steptronic ค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบช่วงล่าง Adaptive M นะคะ แล้วก็ Auto Brake Hold ค่ะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ My Mode ค่ะ ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่เป็นแบบ Personal นะคะ แบบปกติหรือว่าแบบ Sport นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบประหยัดนะคะ โหมด Efficient ได้ด้วยค่ะ มีระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลัง แล้วก็กล้อง 360 องศาค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณที่เท้าแขนตอนกลางขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องนะคะที่สามารถเสียบชาร์จไฟขนาด 12 โวลต์ทางด้านในค่ะ หลังคาภายในนะคะ สี Anthracite ค่ะ แล้วก็จะมีหลังคากระจกนะคะ ที่เป็นแบบพาโนรามาค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดนะคะ ตัวม่านนะคะ เพื่อที่จะรับแสงจากภายนอกได้ แต่ไม่สามารถรับอากาศจากภายนอกได้นะคะ เป็นไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน The New BMW X3 M50 xDrive โฉมใหม่ล่าสุดปี 2025 คาปิบาร่านะคะ แสนสวยคันนี้ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทร 0968236444 หรือแอดไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็นัดหมายทดลองขับกับปุ้ยค่ะ มาได้ที่เครื่องหมายแอด PUIBMW @puibmw ค่ะ แล้วก็ขอฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW ค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรชีเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย